กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรมัดรวมนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ สี่ กับ สอง นะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ ห้า สาม นะคะ แอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ สี่ กับ สอง เนาะ ส่วนล่างนะคะ สอง แปด นะคะ แอดมินให้เด่น สอง นะคะ แต่แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ เสียดายนะคะ ตารางกำลังวันนะคะ มานะคะ สอง แปด นะคะ แต่แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ เจ็ดศูนย์ นะคะ เนี่ย เจ็ดศูนย์ นะคะ ก็มานะคะ เจ็ดศูนย์ ส่วนล่าง เจ็ดเก้า นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่ง เก้า มานะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ แปดศูนย์ แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ตารางกำลังวันของแอดมินมานะคะ สายวิ่งนะคะ บวก สอง แต้มนะคะ ส่วนล่างนะคะ เก้าเจ็ด นะคะ เก้าเจ็ด ก็หลุดไปนะคะพี่น้อง อันเลขออกอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง เงินหลายเป็นตะเงิดพี่น้อง เก้าเจ็ด ว่าสัน เก้าสี่ นะคะ เขียนผิดนะคะ เก้าสี่ พี่น้อง มานะคะ เก้าสี่ นะ เก้าสี่สี่เก้า นะคะ จดผิดนะเมื่อกี้ ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะ เก้าสี่ ก็มาสองเด้งนะคะ เจ็ดศูนย์ ก็มาสองเด้งนะคะ สรุปแล้วนะคะ นอยเฉพาะกิจหลุดบนหลุดล่างนะคะ นอยพิเศษเข้าบนหลุดล่างนะคะ นอยปกติหลุดบนเข้าล่างนะคะ นอย วี ไอ พี เข้าบนเข้าล่างนะคะ สุดยอดนะคะพี่น้องแตกสามหน่อยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมนะคะ ของวันนี้กันเลยจ้านะคะ ขอปิดกระดาษนะคะพี่น้อง เครื่องเก่าตอนนี้มันหยุดไม่ได้นะคะ วันนี้ไม่ได้ยืมโทรศัพท์ใครนะคะ เพราะไม่ได้ไปทำงานด้วย ถ้าไปทำงานก็จะได้ยืมโทรศัพท์พี่ๆเขามาใช้เนาะพี่น้อง สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี มีสอง มีห้า มีแปด มีเจ็ด มีหนึ่ง แล้วก็มีศูนย์นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ เจ็ดกับสามนะคะ เจ็ดกับสาม เราก็มาเจาะเจ็ดกันนะคะ ก็จะมี เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ เอาหกไปด้วยนะคะนะส่วนเด่นสามนะคะ ก็จะมี สามศูนย์ศูนย์สามนะคะ สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสามนะคะ ชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี สี่แปดแปดสี่นะคะ สามเก้าเก้าสามนะคะ เก้าหกหกเก้านะคะ สามหกไปด้วยนะคะพี่น้อง สี่เก้าเก้าสี่นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ จะเป็น เจ็ดศูนย์แปดสาม สามหก สี่เก้า แล้วก็จะเป็น สามศูนย์นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า